แกะแล้วเฮ้ยเสือกันหอนกันเลยโอ้ยสบายดีสบายดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้สิมากินข้าวจี่ทอดไข่ ไข่ทอดข้าวจี่กับนมนะพี่น้อง กินข้าวเช้าก่อนบ่เห็นตัวนั่นเถอะเบิ่งคือเนาะเดี๋ยวมากินนำกันพี่น้อง เมื่อคืนนี้บ่ได้ถ่ายคลิปคลิปแต่กินหมกม่วงซื่อเพราะว่าบ่ได้กินข้าวเนาะข้าวคั่วที่ใส่ก่อนข้าวจี่โคนปิ้งใส่ไข่ใส่พี่น้องปิ้งกระทะใส่ไข่แซ่บไหมกินกับนมยังบ่เช้าเก้าโมงนะเช้าเช้าเก้าโมงเนาะไม่ใช่บางหน้าเอาตัว
บ่ใช่
อืมกินน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวหัวหน้าจะสั่งมาบ่แซ่บ <laughs> บ่พอใจอ่ะบ่ใช่บางหน้าหัวหน้าบ่บ่แซ่บ <coughs> หัวหน้าต้องตีจังหน่อยมาละยังไงมันคันบ่แซ่บมันบ่เอาดอกนั่นนะกินก้อยซีนลูกสาวก็ล่ะ
ได้ก้อยซีนพ่อแม่พี่น้อง
ลูกสาวข่อยอยากกินก้อยซีนไม่เคยขายอะเฮ็ดกินมาเด้อพี่น้องเฮ็ดให้มันแซ่บเด้อ
ใส่มะนาวจัดให้
แม่สมบูรณ์ใช้แนะนำตีเหรอ
โอ้ข่าใส่บ่
ใช่ เอาหัวขาหาดอน หาดอนได้นะ หาดอนสามเซน
มะนาวเลือกออกเนี่ยมันเน่าเลย
เอาไปล้างมือ อืม ข้าวจี่ตัวนี้ยังใหม่น้อยหนึ่ง พอดีละกินมันหอมดี ลองเห็ดบนเด้อพี่น้องแซ่บได้ ปิ้งท่าไข่ ปิ้งกระทะ แซ่บดี กินมาเบิดดอกสองอัน เบิดสองอัน กินกับนม
ข่าบ่ใส่ได้ไม่นานมันบ่กิน
มันจักน้อยมันหอม มันกินเผ็ด ลูกสาวก็ใหญ่แล้วบ่กินเผ็ด
เฮ็ดให้ลูกเบิดบ่นี่
แล้วแต่เลยเฮ้ย จนอยากตัวเองก็แบ่งออกเลย ใส่ข่าใส่บักพริกเลย กินแต่ชิ้น แบ่งออกจากกระป๋องให้มันก่อนพอหอมใส่จักหน่อย พอหอมเปรย์มันหมัก
ว่าข้าวคั่ว
หมักพอหอมเปรย์ได้เอง มันสิได้ขวยเดี๋ยวบ่เขาข้าวหอม เอออันข้าวขัว กินเปลืองเปลืองข้าวขัวกินสุกก็ใส่ข้าวขัวด้วยค่ะ อืมกินกินอะไรก็อิ่มเหยาะนะ ก่อนพี่ ก่อนชิ้นงัวใส่ข้างใน ให้ลูกสาวเพิ่นสั่งมาออเดอร์มา
แซ่บบ่พ่อแม่พี่น้อง ใส่บีบ่ลูกมักอยู่บ่ ใส่เนาะแต่มันขมมันดีมันบ่คือเพียเด้อ
คมแฮง ถ้าทำมันกันได้ มันมักพี่อ่ะ นักหนาเกิดอยู่อเมริกากินขี้งัว <coughs> มันต้มบ่ขมก็บ่กิน สาวอ่ะ ภาษา บ่มัก
กินอยู่บ่กินหนึ่งแบ่งเอา ก้อยละให้หลายกินหลายลูก
คืนนี้ก็กินกระเป๋าแล้วแรงผู้ละก้อนสองก้อน
เอาให้มัน
แบ่งออกนะให้ลูกหันเอาผักหอมใส่หอมเปรย์มาล้างก่อน นางนามันกินผักหอมเปรย์ จะกัดเอาบ่ แต่จริงมันมีก้อยนี่มันจะมีลาบมีข่าแซ่บ หาดอนพู้น บ่ได้เอามาปลูกใบทางคือเฉพาะเรายังมีได้ของเรา
เออเว้นสะพอนเนาะมันมันมีวินโดว์มันก็โอเคปลูก
แต่เพิ่นไว้เป็นไรแล้วบ่ฮู้นำ
มันก็บ่ตายมันไว้อยู่ทางออกมันเด้
เพื่อนเฮาก็ไว้นำบ่นี่แหละเฮาบ่รดน้ำ
เรือนเฮาเข้ามาก็บ่ทน
รดคือเฮารดนี่แหละเฒ่า ทนเฮาบ่รดแบบนั้น
เอามาเทื่อหนึ่งแรกขอนำลาวเข้าใจ
แม่นอยู่เฮารดน้ำมา เฮาบ่ต้องรดน้ำมันนี่ คันเฮารดน้ำแล้วมันตายเบิดแหละนะก็ได้มันบ่มัก ยามหนาวมันบ่มักน้ำ นี่เบิ่งผัก อันอีเด้อเท่านี้ออกไปดอกเบิ่งก็บ่ผุสิ
จักนาทีเลยแปด
กินบ่เบิดพี่น้อง อิ่มไปให้ตู้นี่กิน กินสองอัน เบิ่งซีมเบิ่งก้อยนะ แซ่บอยู่บ่ อ่อนอยู่บ่ดักข้างในนี่
อ่อน
ใช่เบิดหันแล้วค่ะของเฮานะแบ่งให้ลูกกระป๋อหนึ่งนะไปอวยมาใส่ตัวเองไป
ล้างผักหอมไปล้างผักหอมไป
เอาอวยมาเกาะมาก่อนไป
โอ้ยสัญญามาพี่ก็ได้ ซอยนอกข่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดก้อยซีนก้อยอันนี้ให้ไว้ให้ลูก
ลูกสาวอยาก
เบิร์ดเดย์เพิ่น ก็เลยพักผ่อนแหน่
ลูกสาวเบิร์ดเดย์บ่เอายังดอกชวนไปกินข้าวร้านอาหารก็บ่ไปก้อยซีนให้ให้
อยากกินก้อยซีนบอกว่า
เอาอยากกินก้อยซีนอยู่เฮือนเจ้าเพราะว่า
อยากกินก้อยซีนก็จัดให้เลยพ่อแม่พี่น้อง จัดให้ทันที
ลูกสาวข่อยมันมันสิมากินนั่นร้านอาหารกิน บ่ไปร้านอาหาร พอชวนไปกินร้านอาหารบ่ไปบ่มัก บอกว่าจะให้ออเดอร์พิซซ่ามากินบ่บ่บ่มักบ่
มักก้อยซีนหลายกว่า
มากินข้าวอยู่เฮือนไปซื้อเพิ่นหยังไปซื้อกันร้านอาหารไปซื้อของกินในร้านอาหารมันบ่ได้แซ่บคือกินอาหารอยู่เฮือนมันบ่ว่า ก็ได้ฟังความมา เจ้าก็บ่เว้าเมื่อวานนี้โอ๊ยจะได้ไปหาลูกสาวเด้อ
เอ้า
เบิร์ดเดย์ แต่บ่บอก
เบิร์ดเดย์ลูกสาวเด้อมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเด้อ
กินก้อยสิ
กินก้อยซีนเฮ็ดก้อยซีนให้เพิ่นเพิ่นสิมามื้อนี้ เทื่อก็สิได้ไปหาลูกก็บ่จักเห็นเพิ่นมาแล้วก็จะได้ไป พาเพิ่นไปลิ้นไปเที่ยว อ่านแล้วละ
อืมเอาไปใส่ สิดาเพิ่งหอมเปรย์ผักหอมบัว
ไผไผนี่หนูเฮ้ยโอ้ย อืม มืดหลายบ่เห็นหุ่ง บ่ใส่เบิดนี่ติ
ใส่เบิดแล้วมันสีนหลาย
แม่นบ่
อืมเอาไปเบิดถ้วยนั่นแหละ
อุ้ย
สีนก็หลายเติบหมอนี่ ใส่จังไหนจักหน่อยปิ่นกัน เอาไปเปื่อยไป
ซอยเบิ่งก่อน
หอมเสริมนี่เด้อยามมันกูสิกินเอาว่าซั่นน่ะ
<laughs> มันฮอดยามมันน่ะบ่กิน
กินคือกันกินจะบ่ปงคือกันนั่นน่ะ
ปลูกปลูกทิ่มซื่อๆ
กินคู่มื้อยังมันก็ปงหลายมันก็หลายอยู่ดี แล้วสิซื้อตัวอันตัวใบเปของอเมริกามาขายก็มาปลูก สิเฮ็ดเป็นนานไว้ทั้งพูน ตัวในห้างตลาดเขาเจ้าขายซื้อตัวหอมเป
ใส่เบิดว่าหอมเปรย์
ใส่เบิดหั่นแหละ เอาให้ ล้างกินแล้วก็ล้างผักหอมเสริมมากินกับลาบ พี่ดามันมากก็ว่าใส่เวิร์ดมันถามมามันมันถ่ายผูกออกไปอยู่มันเฮ็ดอัน
โอ้โหเกือบซอยมือโอ้ย
ของแม่เนี่ยกินแต่ยามปลูกยามฝน ยามมันแล้งยามฝนมาบ่ได้กินแหละ
อืม
แม่ก็ มีอยู่ดอกผักหอมเสริมแต่ว่ามัน เออผักอันหอมเปรย์ แต่ว่ายามแล้งจังมีกินยามฝนเนี่ยบ่มีละยามหนาว อันเดือนคืออันนั้น ลูกมันเออเฮ็ดได้นะ ผักหอมมันตลอดตลอดแหละตลอดคนกินได้หาได้เฮ็ดได้ ไปเฮ็ดโลดกันแบบนั้นนะหีบเขาก็จะเอาหีบไปเสียบนี่นะ แม่นตัว มันอุ่นแล้วก็หมอนยามมันแดดก็ ปิด แม่นบ่ล่ะ
ก้อยซีนพ่อแม่พี่น้องก้อยซีนงัว แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ แนวอื่นก็ลูกก็บ่มักกินกินก้อยซีน โอ้มักสุดยอดพ่อแม่พี่น้อง แต่บ่กินเผ็ดเด้ บ่มักเผ็ด ก้อยใส่ก้อยอัน ใส่ ปลาแดกแป้งนัวซื่อๆ น้ำพริกเพิ่นกินบ่ได้บ่มักกิน
ปลาแดกกิน
ใหญ่ดอก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าปีเลยกินเผ็ดบ่ได้
บัดอันนั้น เครื่องดองของอัน เกาหลีไปกินได้น่ะกะเผ็ดอยู่น้อยหนึ่งอะ กินนะ
ใส่กระเป๋าตัวเลอไว้ให้ลูก
ตัวใหญ่ติ
ตัวใหญ่แล้วใส่หยังใส่ผักบ่
ใส่ ใส่ถ้วยไว้ก่อนก็ได้บัดเมื่อก็ใส่ถุงยางให้มันบัดเมื่อก็ได้สิจบ
เนาะใส่กระเป๋าให้ลูกรถ อืม ใส่จานมา อ่ะล้างกัน ล้างให้
ไป ถุงยางก็ใส่ ก็เอากระไดตีผักใส่จะไปดามนี่ ผักใส่ไปตู้เย็น พี่น้องผักหอมเสริมและซื้อกิน <laughs> แต่หัว นี่สองสามดอนหมดแล้วพี่น้อง ก็เช้ามากินให้ก็ได้มาคืนมันขึ้นนี่วะ เอามากินนี้ ก็บ่ชอบเองมันหนาโพด มันได้หลายแล้วบ่ลูกโอเวอร์แล้วบ่
โอ้สิบห้าอ่ะขอบมุกขอบใจญาติพี่น้อง
ขอมกขอบใจเด้อพี่น้อง ตัวเองกับท้องพงท้องพังเบิดล่ะเป็นโชยๆชายๆอยู่เอาตักไว้ให้ลูกสาวผักหอมใส่แหน่มันมักผักอะผักหอมเปรย์นี่มันมัก กินได้ พอละเดี๋ยวพอบ่อิ่มเนาะสิเอาข้าวเหนียวเมื่อยแล้วเนี่ยหนึ่งกินก็เป็นอยู่ดอกคำบ่ได้หนึ่งเพิ่นกินข้าวเจ้าแล้วก็กินหมี่ไม่ว่าหมี่บ่ให้กินหลายมันมันบ่ดีต่อสุขภาพกินหมี่ก็ได้พอละเอ้ยพอละอ่ะนี่เด้มาให้ลูกสาวกระป๋อหนึ่งใหญ่ๆด้วยจะเอามากินไปการมางานเพิ่นเจ้าพริกกะติประตูโอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะเอาไหว้ทางดังได้บัดนี้นะโชคดีปีใหม่เอายังปีใหม่ <laughs> ให้หลับให้ด้วยแล้วพี่น้องเด้อก็ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสู่คน ให้ได้ให้ให้กรรมให้คุณให้มีบุญมีวาสนาเบิดทุกคนเด้อพี่น้องให้โชคให้มานปีใหม่มาแล้วก็อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสู่คนเพราะว่าปีใหม่ยังอยู่ปีใหม่อยู่ถือว่ายังปีใหม่อยู่
ปีใหม่เดือนสองแหละว่า
เดือนสองกับปีใหม่เพราะว่ายังปีใหม่อยู่สำหรับเฮาเฮาก็ว่าปีใหม่อยู่ปีปีใหม่มันบ่ทันได้ไกลโดนเด้น้อยเดียวนะ
ครับอันนี้
อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะให้โชคให้มานเด้อนอนหลับฝันดีพี่น้องบาย